จัมโบ้สล็อตเรียบง่ายแต่ได้ตัง คำเตือน
จัดไป มาพกทุนมาหนึ่งหมื่นบาทเลือก bet star สองร้อย เริ่มมาเลยเพื่อน มา โม้นานไปหน่อย ไปเพื่อนไปลุยกันเลยเพื่อน พกทุนมาหนึ่งหมื่นบาท bet star สองร้อยจะเป็นยังไง จะตกหรือไม่หรือว่าจะหมด มามาลุยกันเลยเพื่อน อ่ามา ไหลมาเพื่อนไหลมา ว้าวเอา เออ เออวายมาเออ เออวายมาอีกเออไหลมาเพื่อนไหลมา เออ เออโอ้ย scatter มาตัวแล้วเพื่อน มันต้องตกสี่ตัวเพื่อนถึงจะได้หมุน free spin เพื่อนใน scatter หน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะเพื่อนคล้ายๆแบบแม่มดอะเพื่อน อ่าพันเก้าไอ้พันหนึ่งพันเก้าแล้วโอ้ยตอนนี้มาได้พันหนึ่ง อ่าอุ้ยมาสองตัวแล้วเว้ย เออสามตัวแล้วเว้ยขอยตัวขอยตัว ขอเดียวว่าขอยตัวเพื่อนขอยตัว ไหลมามา มา มา มาเออเฮียมาแล้วโอ้ย เฮียสองนาทีมาแล้วครับท่านสองนาทีมาแล้ว โอ้ยเฮีย ตกเฉย มามามาตกแล้วเพื่อน โอ้ยมาเร็วเหมือนกันเว้ยมาเร็วเหมือนกัน หมุนฟรีได้สองครั้งเพื่อนอ่า มาดูกันสิบสองครั้งนี้จะเป็นยังไง ตกไม่ยากเพื่อนตกไม่ยากหรือกูปุ๊กว่าก็ไม่รู้เยอะ มามา อ่า อ๋อตกทีมันจะตีทีเพื่อนนะตีแม่มดข้างบนเพื่อนมันจะเพิ่มคูณเว้ยถ้ามันหมดแล้วอะหมดหลอดอะ เอ้ยเราหกครั้งแล้วเว้ย เอ้ยไม่แตกให้เลยเหรอวะ โอ้โหเย้ยเหลือสี่ครั้ง เออได้หมุน free spin เพิ่มเว้ย มามาเลยสี่ครั้ง เออตกข้างไหนวะเออเนี่ยเออตีแตกมันจะเพิ่มคูณเพื่อนดูอ่า เนี่ยตามนี้เลยเพื่อน หมดหลอดจะเพิ่มคูณไปทีละสอง แต่แม่งไม่แตกเลยเนี่ย ไอ้เหี้ยหรือว่าตกง่ายมันยังไม่แตกวันนี้ โอ้โหได้สามครั้ง เดี๋ยวเชื่อ โอ้โหได้สอง ได้หนึ่งแล้วเพื่อน เชี่ยเออไหลมาดิ เออไหลมาวายมาเออ โอ้ยมามามา เออ เหลือวายตัวเพื่อนเหลือวายตัวโอ้ยสี่พันสาม เออตายไปโอ้ยสามพันหก เออคูณแปดแล้วเว้ย โอ้ยเก้าพันหนึ่งแล้วเว้ยกำไรเก้าพันหนึ่งแล้ววะ เออต้องมีวะ ไหลมาเออไหลมาเพื่อน เกือบตายเกือบตาย อุ้ยฉันเอาเรื่อง หมื่นขึ้นหมื่นน่ะแต่หมื่นช็อตนี้ แปดหมื่นไปดิ super mega win เพื่อนรางวัลก้อนโตระดับซุปเปอร์โอ้โห ต้องงี้ดิวะ เออโอ้ย คูณเจ็ดคูณเจ็ด มา ตกไปเถอะขอให้ตกไป โอ้ยอย่าหยุดอย่าหยุด สองพันมาได้ อุ้ยคูณสิบแล้วเพื่อน มาได้ว่ะมาได้เลยว่ะ วันรวมเท่าไหร่เพื่อน โอ้ยหมื่นสี่หมื่นสี่ เอาเรื่องเออนึกว่าจะไม่รอดแล้ว ตกซะแม่งเหลือเหลือสองทีสุดท้ายเพื่อนเพิ่งมาแตก มาได้เพื่อนมาได้เกมนี้ โอ้ยทุนหนึ่งหมื่นกำไรหมื่นสี่อ่าจัดไปเพื่อน
J U M B O จัมโบจัมโบสล็อต จัมโบจัมโบ มีแต่เงินก้อนโตโอ้โนจัมโบสล็อต จัมโบจัมโบ J U M B O จัมโบจัมโบสล็อต จัมโบจัมโบ มีแต่เงินก้อนโตโอ้โนจัมโบสล็อต เอ้ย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 เปลี่ยนจากเงินหลักร้อยให้กลายเป็นหลักล้านฝากทอน